แม่นจริงๆ ป่าเลย ไม่มีจริงๆ โอ้โห น้ำอย่างสวย ปลาอยู่ใส เฮ้ยเนี่ยขยับ ใช่เลยเอ้ย นั่น นั่น เออหลุด เฮ้ย กัดยังไงมันวะ ตาบอดมั้งชิบหาย อุ้ย อุ้ย อะไรของมึง กัดไม่โดนเลย ขยับขยับ มีปลาอยู่ตรงเนี้ย ขยับตรงหน้าเนี่ยตัวหนึ่ง โอ้โหโดดจนได้โอ้โห โอ้โห โอ้โหโดนจนได้ ปันนาหวานเจี๊ยบ กว่าจะเก็บแต้มได้ครับเนี่ยครับเป็นเจ้ายักษ์ยางวันนี้เลยเราเอาใช้ยักษ์ยางลองดูก่อนครับแล้วค่อยใช้เจ้าคางดำนะครับคางดำน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า หาคลิปยักษ์ยางก่อนยักษ์ยางคลิปน้อยแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับกับบานา น้ำท่วมนาบุฟเฟ่ แล้วก็หาเรื่องเอาครับนาที่มันติดกับคลองครับแล้วก็ติดกับอย่างเงี้ยคือน้ำฟ้าๆอย่างเงี้ยมันกัดง่ายนะถ้าเกิดมันมีตัวมันโอกาสมันกัดง่ายนะครับก็โอเค ฝากไว้ด้วยครับผมยักษ์ยางแก้คันจิ๋วแล้วก็คันยักษ์ทองครับนี่คู่กันเลย โอเคคันยักษ์ทองเอ้ยปลาไปแล้ว ฝากไว้ด้วยครับผมเต็มมือ สุดยอดมากครับ